你好你好来勒来勒อ这边拿盒子咨询โอเคงไว้ซะอาเซียเซียอ๋อนื่辣อ๋อเนื้อไมไหมใ่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมไห่ไห่ไห่

Ô khi ăn Cô là sao gì cơ ok Ý gì, Easy easy. Phân khai hả? Phân khai mà <laughs> โอเคคาทิมต่งเสรมมั้งเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาใส่ให้เดี๋ยวเขาใส่ให้เอาให้เขาใส่ไม่ปย่องไปยะอไม่ต้องไปนั่งไปนั่งอือเยี่ยมย่อเ辣的

那个刚才你那边哦，<laughs> 那个有人骂的，我是他他着急，他他他说的很很多了。